รับใช้และนำเสนอกับงานเพลงที่มีชื่อว่าสาริกาไร้รังครับ
ค่ำคืนนี
ปรบมือสิค้รับจะรออะไรอยู่
ขอ อาศัยนอนสักคืน พอพรุ่งนี้ตื่นพี่ก็จะลาเจ้า ไป ที่คนงอนหมิ่น
แม่
พระถิ่นมาไกลขอพึ่งชายคาและอาศัยโปรดเห็นใจ สา ริกา ค่ำคืนนี้พี่ไรที่สุขหัวนอน ขอเพียงพักผ่อนสักคืนธนาแก้วตา
เดี๋ยวเชิญอาหนอมครับ
เพียงอาศัยค้าง
ทางนี้ฮะอาหนอมทางนี้ฮะ
สั่งสางพี่ก็จะลา
เฮ้ยเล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 ย
สงสารแต่สาริกา
เออ
ที่มาควรคลำพลำวอน
โอ้โหทักทายนางรำด้วย
น่าสมเพชโอ้ยน่าเวทนา โอ
อันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
้สาริกาเวลานี้ไร รัง
ดูเหมือนการแสดงความจริงแล้วเอาจริงกันอันนั้นแหละ
นอน
ขอท้า
ขอชายคาเคียง บางอ่อน
ไว้ไอ้
แดดอ่อนๆพี่ก็จะจ
มีจับด้วย
ร จำลา ต้องพอพิน บอยบินด้วยใจอาวร
โบกมือบ๊ายบายนิดนึงโบกมือบ๊ายบาย
ลาที่พักผ่อน
สวัสดีจ้า
ไปก่อนเธอสา ริกา เพราะขาดที่ไม้ขาดลมไม้ขาดชายคา ขาดทั้งคนจะเมตตา ให้สาริกา นอน ขอบคุณพ่อครับขอบคุณแม่แม่ครับผม
ขอบพระคุณครับ ขอบคุณแม่ด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม ขอบคุณนะครับ วันนี้นะอาจจะแต่งบางไปนิดนึง
อาหนอมรับไปทางนู้นด้วย
ขอบคุณครับแม่ครับ ขอบคุณครับแม่ครับ แม่เต้นเข้าไปด้วยเต้นเข้าไปด้วย
ป้าแน่ โยกไว้จับแม่จ๋า
ต้องพอพิน บอยบินด้วยใจอาวรณ์ ลาที่พักผ่อนไปก่อนเธอสา ริกา เพราะขาดที่ไม้ขาดลมไม้ขาดชายคา ขาดทั้งคนจะเมตตา ให้สาริกา พัก นอน ขอบคุณมากนะครับ
มาแล้ว
แต่ละครั้ง
มาเป็นพวงเลย
จะขาดซึ่งเขาไม่ได้ เชิญครับเชิญครับ
ไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปมอบเสียงปรบมือดังๆให้กับอาหนอมน้องอนันต์
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
ญาติของน้องอนันต์นะครับ
เร็วครับเร็วฮะเร็วเลยครับเร็วครับ
เร็วเร็วทำไม ทำไมฮะ
กูหนักครับเพื่อน
แหมน่ารักจริงๆเอาขาดขาด จะได้กินดีไหมวันนี้ เอาไม่เป็นไร ไม่มีใครแย่งของแกหรอก
ไม่ต้องมายุ่ง กูมีถุงมา
ไอ้นี่ก็พร้อมทุกงานเหมือนกัน
เออ ไม่ได้หรอกไอ้พวกนี้มันแย่ง ขอบคุณครับ อะไรนะครับ สตังค์หลุดอยู่ไหนอะ ไหนครับแม่
สตังสตังตรงไหนหลุด
ของกู ผมให้น้องผมให้น้องได้ไหมแม่นะเพราะว่า
อ่านะ ขอบคุณครับขอบคุณนะ
อะ อะไรนะ อย่าเอาเลยมึงอะ
เขาให้ใบหนึ่งมึงก็จะเอาสอง
ไปก่อนใบหนึ่ง ขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณแม่แม่
ขอบคุณมากครับผม ต้องพอพิน บอยบิน
รับพวงรับพวงมาลัยก่อน
อะไรนะ โอ้ทางนี้อีกแล้ว
ทางนี้ทางนี้ครับทางนี้ ช่วงนี้อาหนอมอาจจะเดินสายหน้าเหี่ยวไปเยอะเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับ ครับผม
เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปทำเบบี้เฟส
บางท่านสงสัยว่าเอ๊ะเมื่อก่อนนี้เจอหนอมอ๋อมหนอมอุบกว่านี้
อ่า
แต่ต่อไปตอนนี้หนอมซูบลง
อ่าฮะ
หนอมดูดมาครับ
มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี
ไม่ดีครับผม
ฮะไม่ดีอันนี้เอามาผูกเลยเหรอครับ
นี่คืออะไรครับเนี่ย นี่คืออะไรครับ
อะไรฮะเนี่ยอ๋อตั๋ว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 
อ๋อ อ๋อที่
ให้รางวัลให้รางวัล
ให้รางวัล พี่พูดเองนะ
อ้าว
ถ้าเกิดพี่พี่พูดแบบพี่จะให้รางวัลแล้วพี่ไม่ให้ผมเนี่ย ผมแช่งนะ ผมแช่งนะ ขอให้พี่สวยขึ้นนะจ๊ะ
จ้า
ถ้าพี่จะสวยกว่านี้
ขอบพระคุณครับ
ขอให้พี่สาวของผมสวยขึ้น ในทุกวันคืนมีหนุ่มมากมายแล้วพี่ก็นั่ง ลงที่โต๊ะทันใดเมื่อให้รางวัลไปขอบคุณจังเลยเติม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  โอ้โอ้ โอ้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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร
นี่ วี ไอ พี ใช่ไหมครับเนี่ย
เอ้ย ระดับนี้ วี วี ไอพี
วี ไอ พีใช่ไหมครับมานั่งหน้าเลยเนาะ
วี ไอพี นั่งหน้าฮะ
อะไรฮะ
ข้าวหลามไปหนึ่งกระบอกก่อน
และเพชรบุรีนี่เขาทำข้าวหลามแปลกนะ
ทำไมอ่ะ
ทำแบบไม่มีปอกผิวด้วยและที่สำคัญไม่ทุบให้คนซื้อด้วยชิบหาย
เฮ้ย
อ่ะฝากไว้ก่อน
ฝากไว้ก่อน
ข่าวว่า ริเกสอนรามน้ำเพชรมาใช่หรือไม่อ๋อไม่ต้องบอกไม่อยากรู้แล้ว
อ๋อ
เพราะว่าวันนี้มีดำดงยังไงก็ต้องมีลิเกแน่นอนขอบคุณคุณแม่
แล้วกูต้องพูดอะไรเนี่ย
ไม่ต้องพูดเพราะไม่อยากรู้แล้ว
มันคุยมันคุยกับใครวะ
อะไร
มึงคุยกับใคร
คุยกับแม่ซื้อ
อ๋อ
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยดำดง
ถามใคร
ถามดำดงแหละ
ดำดงเหรอ
อ่า
ตอนนี้ดำดงอายุสิบเจ็ด
สิบเจ็ด
ใช่
ในวัดในวาให้พ่อมึงตายไหม
โอ๊ยตลกเขาไม่เล่นกันถึงพ่อตายหรอก
อ๋อขอโทษ
แล้ว อายุเท่าไหร่
อายุเท่าไหร่ บอกเลยตรงนี้ครับผม
ทำไมคะ
ห้าสิบห้าปีแต่ยังดูดีมากนี่เป็นไงล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ที่บอกดูดีเนี่ยถามจริงส่องกระจกหรือชะโงกเงาดูเงาในน้ำ
กระจกที่บ้านกูมีกูทุบแตกแม่งหมดแล้ว
ทำไม
แล้วมึงไหวไหมเนี่ย
โอ้ยไม่ต้องกลัว หนูไหวอยู่แหละ
ไหวแน่นะ
เดี๋ยวนี้ไม่เคยให้กูแต่งตัวสวยเลย
ก็มึงแต่งตัวทุเรศขึ้นน่ะ
ฮะ
แต่งตัวทุเรศขึ้น
ใครบอก
เออหัวหน้ามึงนี่แหละสิริโชคเนี่ยเขาบอก
ขอพูดอะไรนิดนึงได้ไหม
ได้จ้ะ
เพลงก็ร้องตลกก็ให้เล่นค่าตัวมันก็จ่ายเท่าเดิม
เฮ้ย
แม่
ทำไมมึงพูดแล้วหนุ่งหนิงน้องสาวเขาขำวะ
ขอบคุณคุณพ่อ ก็มันคือเรื่องจริงอะ
เรื่องจริงและค่าตัวเท่านี้มึงยังไหวอยู่ไหมล่ะ
โอ้
อ้าวอีเหี้ย <laughs> จะอยู่กันร้อง โอ
หนูไห้วอยู่แหละ
โอ
โอ้โห้
ยไหวเนาะ
ไหว
แล้วได้ข่าวมา
ว่า
เขาบอกว่า เออ มึงดำดงทั้งปีเลยได้ไหมโอ้
โอ้โห
พูดอะไรไม่เกรงใจชุด ที่สั่งตัดมาเลย
กูแปลกใจอย่างหนึ่ง
ทำไม
ตอนที่กูมาในรถตู้กับมึงอ่ะมึงไม่มีชุดนี้ มึงเอามาจากเจ้าแม่ใช่ไหม
เขามึงขอ
มึงขอเขาหรือยังเนี่ย
มึงขอเขาหรือยัง
บอกกับแม่แล้วว่า
ว่า
ช่วยกันทำมาหากิน
อ่า
นี่ เมื่อเมื่อวานก่อนคุยกับแม่
ว่า
บอกว่าแม่ถ้างวดนี้นะ ให้หนูถูกหวยสามตัวตรงๆ
อืมอืม
หนูจะแต่งดำดงมาเต้นให้แม่ดู
อ่าฮะ
นี่แสดงว่ามึง
สามตัวไม่ถูก
แล้วถูกกี่ตัว
สองตัว
อ่ะตอนนี้
เมื่อเย็นก็เลยไปคุยกับแม่
คุยว่า
สามตัวเต้นให้ดูหนึ่งเพลง
แล้วถ้าเกิด
ถูกสองตัว
สองตัวเต้นกี่เพลง
แม่เอาไปครึ่งเพลงพอ
ครึ่งเพลงเอาแบบนี้ไม่เต้นครึ่งเพลงได้ไหมเราแก้บนครึ่งซีก
อะไร ฮะ
สมมติว่าเราอย่างนี้ใช่ไหม
อ่ะ
เราเคยเต้นแบบเต้นแบบอย่างนี้อย่างนี้ไหม
อ่ะ
เต้นครึ่งเดียว อีกครึ่งนิ่งไว้
โอเค
อาจารย์สาวบางโพมาสิ
สาวบางโพ
ครึ่งนี้ต้องนิ่งไว้เออนิ่งไว้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ค้างไว้ค้างไว้
ค้างไว้
โอ้
ทำไมอ่ะ
ตะคริวแตก
อ๋อตะคริวเลยโธ
มัน่ไปไม่ได้ข้างเดียวอ่ะมันต้องไปพร้อมกัน
เวทีนี้ไม่ใช่เวทีสอนรามเวทีสอนเพชร
เอาสอนสอนเหมือนกันว่าเป็นไร
เอางี้ถ้าเกิดมาเวทีสอนเพชรมึงร้องร้องเพลงได้ไหมล่ะ
ร้องได้
ร้องได้
วิ่ง ขอบคุณค่ะ
โอ้
ขอบคุณค่ะโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหว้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 
อะ
แม่
เออขอบคุณมาก
อือหือ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณคุณพี่ที่เอารางวัลมาให้
ครับ
พี่ใหญ่
นักแสดงกลุ่มเล็กๆอย่างพวกเรา
โอ้โห
อีนี่อีเหี้ยกูยังไม่ได้ทำอะไรเลย เอวมึงไปก่อนแล้ว
อย่าตีหัวเดี๋ยวเยี่ยวรถที่นอน
ยังเยี่ยวรถที่นอนอยู่เหรอโอ้โหอีบ้าเฮ้ยลองร้องเพลงได้ไหมล่ะ
ลองได้
เฮ้ยเอาแบบเออ
ฮะ
อะไรอ่ะ
เชี่ยเป้าแตกเปล่าวะ
อ้าว
เป้าไม่แตกหรอกถ้าเป้าแตกกูต้องได้กลิ่นมึง
กินอะไร
มึงขำเหี้ยอะไรนะ ต้องร้องเพลงมาเวทีต้องร้องเพลงเดี๋ยวแม่แม่เขาชอบเขาก็แบบตบไม้ตบมือ
โอ้โห
เออกูดีใจกับมึงด้วยจัง
เอาละอีดงมึง
กูดีใจกับมึงด้วย
ชา
โอ
ชาวคณะให้มึง
้ยเต็ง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 ตึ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 ง
ข้าพเจ้ารู้สึกหนักใจยิ่งนัก
หนัก
ทำไมรือ
เป็นเพราะความสวยของข้า
โอ
โอ้โห้
ย โอ้โห เรื่องมากซะด้วยวิ่งเข้าหากล้องด้วย
เรื่องมากรับมุมนู้นอีก
เอ้ยนี่นี่นี่มึงยิ่งเข้า
ฮะ
เดี๋ยวคนนึกว่ามึงมารับเครื่องเส้นนะอีบ้า เนี่ยกูไวไหมล่ะ
โอ้โหเพิ่งจะรู้ว่าการเป็นดำดง
ทำไม
มันได้รางวัลหนักอย่างนี้
อ่าฮะ
อ่า
นี่เอง
ทั้งเดือนวันเดือนนี้มึงแต่งทั้งเดือนน่ะ
พี่เอ็ม
ดูดูแม่งน้ำใจอ่ะ
เป็นไงอีดงเป็นไง
เออ
มันยืนดูน้องนิ่งเลยมึงไม่คิดจะช่วย
ช่วยทำไมแล้วกูกูก็โดนอยู่เนี่ย
ของโอ้โห อะ
กูก็โดนเหมือนมึงเนี่ย
ไหนของพี่อยู่ไหน
กู มึงเตรียมถุงมาเวลากูมีของกูมา
ฮะ
มึงไม่รู้จักสถานการณ์มึงเพิ่งเป็นวันแรกใช่ไหมล่ะ
โอ้โหคนอย่างหนูมันรอบคอบอยู่แล้ว
เออ ชิบหายใหญ่กว่ากูอีก
โอ้ยเฮ้ยพี่ใหญ่ เฮ้ยอาหนอมเขาใหญ่กว่าแกอีกว่า
นี่ถ้ามึงใหญ่ขนาดเนี้ย
โอ้โห ทำไม
มึงเอาใหญ่ขนาดเนี้ยเอากูเข้าไปด้วยเหอะ
<laughs>
เฮ้ยร้องเพลงให้พี่ฟังดิ
ร้องเพลง
ร้องเพลงให้แม่แม่ฟัง
พูดไม่คิดเลยวะ
ทำไมอ่ะ
กูจะร้องได้ไงโอ้
อันนี้ผมหรือหมอยหมาเนี่ย
ข้าวหลามเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก่อนร้องเพลงข้าวหลามหอมมากเลย
โอ้โหหอมมากเลย
หอมสิ
ขอบคุณสำหรับข้าวหลามด้วย
อ่ะฮะ
จากไหน
แต่หนูอยากให้พี่ใหญ่ได้ชิมอ่ะ
อ๋ออ่ะ
มันอร่อยแป๊บนึง
มีบุรพาให้อีกตวงด้วยอ่ะ กูแถมบุรพาให้ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่กูยังน่ากลัวไม่พออีกเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูขอดูนิดนึง แม่ครับ ไอ้ตัวเนี้ยผมถามแม่จากใจจริงเลยนะ เหมือนไอ้คนที่มาร้องเพลงแรกไหม
แกก็ว่าไป
เหมือนชำนาญที่ไหน
เขาออกจะหล่อ
หล่อ
กินข้าวหลามก่อนค่อยร้องเพลง โอ้โหเอาออกไงวะเนี่ย
อร่อยละกูข้าวหลามเพชรบุรี คงจะแบบเค็มๆนิดๆหวานหน่อยๆอะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็ทุบก็ทุบไม่แหลกวะ
เออ
นั่นนั่นแหละก็บอกงั้นแหละให้มึงกิน
อ่ะได้แล้ว
กูนี่กลืนน้ำลายรอเลยเนี่ยมันอยากกินมากอ่ะ อืม มันต้องอร่อยแน่เพชรบุรีเชียวนะของเรื่องของหวานเนี่ยไม่ว่าแม่กิมไลแม่กิมบวยแม่กิมเฮงอะไรเขาเยอะแยะมาก
อ่ะฮะ
ควันขโมงเลย
อร่อย ครับอร่อย
อร่อยเลยแหละ
มากๆเลยแหละจริงๆอ่ะ
เรียบร้อย ร้อนใช่ไหม
แม่แม่ดูควัน
ร้อนหรือเปล่า ร้อนไหม
เอาหมูว่าร้อนไหมล่ะ
เออ
อ่ะไม่เชื่ออ่ะตะกล้องลอง
โอ้ นั่นแหละ
เขาไม่ได้เรียกร้อนเขาเรียกอุ่น
ฟังเพลงกันดีกว่าครับผม
ครับ เพลงนี้มอบให้แม่
เพลงนี้แม่แม่มาเยอะ มอบให้แม่ทุกคนเลย โอ๊ยคอจะหัก อันพ่อคุณแม่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แก
มึงร้องคีย์ไหน
แกจำคีย์ที่หนูร้องไม่ได้หรือไงวะ
มึงเล่นกันยังไงเนี่ย
กีตาร์
สอนสุพรรณนะเฮ้ย
ทวนคีย์หน่อย
เออว่าไป
อัน
อ่าอัน
อัน
อันด้วย
บอกว่าอัน
อันเฮียอะไรล่ะ
โอ้ย
กีตาร์บันมันก็ต้องมี วิ่ง อันพระคุณอย่างนี้อันอันใครจะไปรู้มึงแล้ว
เอาเทียบคีย์ก่อน
อ่ะ
อัน
อันอีกแล้ว
อันโอเคคีย์นี้แหละ
บอกจะได้ก็ได้ไอ้บ้าเนี่ย
เมื่ออาชีพ
ลำด้วย
เพลงนี้มอบให้กับแม่แม่ทุกท่านเลย
จ้ะ
วันนี้เห็นแม่แม่มาเยอะนะคะร้องเป็นพิเศษให้กับคุณแม่เลยนะคะ
ช่วยช่วยช่วย
อันพระคุณแม่นับคณา เกินกว่า
โอ้ยดีเลยชอบ
ยากหา ไหน
เหมือนจะโกรธกูอะ
สุดท้าที่กว้างไกล ยังไม่เท่าแม่ นี้รวมแผ่นฟ้า มหา นาที พระคุณแม่นี้ มากเสียยิ่งกว่ายามแม่อุ้มท้องแสนทรมา เมื่อลูกเกิดมาแม่นั้นยินดี ยามหนาวลูกนอนแม่ซ่อนอกไว้ ยามร้อนผิวกายแม่ใช้พัดวี ยามหิวคราใดแม่ให้ห่วงหา ป้อนน้ำข้าวปลาลูกแสนเปลมปลีพระคุณแม่นั้นอันนั้นเหลือที่ผู้ใดจะมี เสมอเหมือนได้ แม่ทนอ่อนล้า เลี้ยงมาจนใหญ่ แม่ยอมเหนื่อยกายหาเงินส่งเสียให้ เรียนจงอย่าลืมคิดทดแทนคุณท่าน ก่อนบั้นปลาย แม่เปรียบดังเหมือนลูกใส ใบแก่ แผ่เนื้อเสียนไว้ผ่านผ่านสักวันคงเปลี่ยนคอยมันเพียรเยี่ยมเยียนเห มื่อท่านชลาแม่คงชะแง อยากแลเห็นหน้า แม่ลูกไม่มา แม่คงเจ็บช้ำหรือดี อย่าทิ้งให้แม่ ได้แต่ งอยเหงา มองหาลูกเต่า สักคนไม่มี อย่าคิดลืมแม่เมื่อแก่ ชลา ท่านเลี้ยงแล้วมาช่วยชุบชีวีเลือดในอกนั้นกลั่นจนล้นปลี น้ำนมแม่นี้ มีค่านับอนันต์ผู้คนหมื่นแสนทั่วแดนนับล้านแต่ว่าแม่นั้นเห็นมีอยู่แค่ คนเดียวอย่าทิ้งให้แม่ได้แต่ งอยเหงา มองหาลูกเต้าสักคนไม่มี อย่าคิดลืมแม่เมื่อแก่ ชลา ท่านเลี้ยงแล้วมาช่วยชุบชีวิตเลือดในอกนั้นกลั่นจนล้นปลี น้ำนมแม่นี้ มีค่านับอนันต์ผู้คนหมื่นแสนทั่วแดนนับล้านแต่ว่าแม่นั้น เห็นมีอยู่แค่ คน เดียว
เกิดเป็นคนครับอย่าลืมทดแทนพระคุณของพ่อและแม่
ค่ะ
ปรบมือไม่ต้องดังมาก
ขอบคุณค่ะ ดังอะดีแล้วพี่
ถามจริงคือตอนนี้ศรรามน้ำเพชรเขาแต่งดำดงนี่เขาดังทั่วประเทศ
ค่ะ
แล้วมึงมาแต่งดำดงแบบเนี้ย
ทำไมคะ
ถ้าสมมุติว่ามึงดังเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงอ่ะมึงจะตายเปรี้ยงไหน
โอ้กูไปตั้งแต่เปียงแรกแล้ว
นี่
พูดไม่คิด
กูเล่นฉีกด้วย
เขาเหรอ
เอาแหละ แค่ข้าวหลามก็เหนียวคอพออยู่แล้วมึง มาเจอขนม
ไม่เป็นไร สวยอยู่แหละ
ไหวใช่ไหม
มันห้อยได้ไหม
เออเออ
น้องบอกมันห้อยได้ไหม
ห้อยได้ขอบคุณน้องครับ นี่น้องน้องครับน้องครับ
เอ้ยค่ะจะเสี่ยงทายเนื้อคู
โอ่้ยอีเวน
เนื้อเหมือนพวงมาลัย
เสียงดีขนาดนี้
ทำไมคะ
ขออะไรอย่างได้ไหม
ขออะไร
ไปช่วยร้องเปิดลำวงให้หน่อย
ไม่ไม่ให้หนูลงไปแต่งตัวกันเหรอวะ
เฮ้ยเดี๋ยวร้องเปิดให้ลงไปแต่งเลย
เอาเอาก็ได้ก็ได้
แบบเออจะได้ไหว้ครูไงจะได้แบบจบจบไป
โอเคโอเค
โอเคนะ อ่าครับช่วงนี้เดี๋ยวเข้าสู่ บรรยากาศของรำวงครับเรามาจะไหว้ไหว้ครูกันนะฮะช่วงนี้ ชมเอ่ยชมงามมาลามแท้ดำดง
โอ้ย